สัตหีบ เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาไฟฟ้าที่อยู่อาศัยให้ชาวบ้านตำบลแสมสาร ที่ห้องรับรองกองบัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พลเรือโทนฤพล เกิดนาค ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ พร้อมด้วยว่าที่พันตรีชาติชาย ศรีโพธิ์อ่อน นายอำเภอสัตหีบ ดร.สถิระ เผือกประพันธ์ สส.เขต8 ชลบุรี จ่าเอกสมประสงค์ วังแก้วหิรัญ นายเสน่ห์ พิทักษ์กร ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ร่วมประชุมปรึกษาหารือ ในเรื่องของการขอเลขบ้านเลขที่ชั่วคราว การเพิ่มแอมป์ไฟฟ้า และการติดตั้งมิเตอร์จากชั่วคราวให้เป็นถาวร ของประชาชนชาวช่องแสมสาร โดยในวันนี้ว่าที่พันตรีชาติชาย ศรีโพธิ์อ่อน นายอำเภอสัตหีบ ดร.สถิระ เผือกประพันธ์ สส.เขต8 ชลบุรี จ่าเอกสมประสงค์ วังแก้วหิรัญ นายเสน่ห์ พิทักษ์กร ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ได้เดินทางนำปัญหาของประชาชนชาวช่องแสมสาร เข้าพบพลเรือโทนฤพล เกิดนาค ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ เพื่อปรึกษาและขอความอนุเคราะห์ช่วยประชาชน หลังจากได้มีประชาชนร้องขอในเรื่องของการขอบ้านเลขที่ชั่วคราว หากปลูกสร้างบ้านใหม่ เนื่องจากว่าในขณะนี้ยังไม่สามารถขอบ้านเลขที่ได้ ในเรื่องของการเพิ่มแอมป์ไฟฟ้าของบ้านเรือนประชาชนเป็นบางหลัง ให้เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากไฟไม่พอใช้ และการขอมิเตอร์ไฟฟ้าจากชั่วคราว ขอให้เป็นแบบถาวร เนื่องจากการจ่ายไฟฟ้ามีอัตราไม่เท่ากัน จึงนำปัญหาที่จะประชาชนร้องขอมาหาทางออกกับทางฐานทัพเรือสัตหีบ เพื่อดำเนินการแก้ไขของพี่น้องประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป อย่างไรก็ตาม ทางฐานทัพเรือสัตหีบจะเร่งดำเนินการตามที่ประชาชนร้องขอ ซึ่งในขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างส่งเรื่องไปยังกองทัพเรือ เพื่อรับการพิจารณาการตรวจสอบและอนุมัติให้เป็นไปตามขั้นตอนและระเบียบของทางราชการ เพื่อแก้ไขปัญหาพร้อมช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลช่องแสมสารต่อไปครับ นิว24 สถานีประชาชน นิราชนันทพลทิพย์ศรีภาคข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน